ห้า อันดับเหรียญที่ทรงคุณค่ามากที่สุดในอยุธยานี่คือเบญจภาคีเหรียญหายากที่สุดในโลก สำหรับนักสะสมพระเครื่องและวัตถุมงคลการได้ครอบครองเหรียญพระเกจิอาจารย์ชื่อดังถือเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเหรียญเบญจภาคีซึ่งเป็นกลุ่มเหรียญที่ได้รับการยกย่องให้เป็นสุดยอดเหรียญหายากและมีพุทธคุณสูงวันนี้เราจะเจาะลึกเข้าไปในวงการพระเครื่องของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาดินแดนแห่งประวัติศาสตร์และศูนย์รวมความศรัทธาอันยิ่งใหญ่ซึ่งมีเหรียญเกจิอาจารย์ระดับตำนานที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นเบญจภาคีเหรียญจังหวัดอยุธยากลุ่มเหรียญที่นักสะสมทั่วประเทศและต้องการครอบครองเหรียญทั้งห้านี้ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องรางของขลังเท่านั้นแต่ยังเป็นเสมือนตัวแทนของความศรัทธาประวัติศาสตร์และเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ของพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณธรรมแห่งเมืองกรุงเก่าอีกด้วย เตรียมตัวให้พร้อมแล้วเราจะพาคุณไปรู้จักตำนานที่ยังมีชีวิตของห้าสุดยอดเหรียญแห่งเมืองกรุงเก่า ที่ได้รับความนิยมสูงสุดตลอดกาล พระเหรียญจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดได้ว่าติดอันดับทำเนียบพระเหรียญต้นๆของโลกกันเลยก็ว่าได้นะครับและที่สำคัญพระเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติก็ครองตำแหน่งพระเหรียญอันดับหนึ่งมาอย่างยาวนาน ครั้งนี้จะนำทุกท่านไปรู้จักกับห้าอันดับพระเหรียญหายากของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรียกได้ว่าเป็นท็อปห้ากันเลยก็ว่าได้ครับ เริ่มกันที่เหรียญหายากอันดับที่ห้าก่อนนะครับนั่นคือเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดนนทรีอำเภอบางปะหันสร้างปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าเป็นเหรียญทรงพุ่มข้าวบิน ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเพชรครึ่งองค์มีอักษรภาษาไทยเขียนไว้ว่าพระครูธรรมการเพชรวัดนนทรีสำหรับด้านหลังเขียนไว้ว่าที่ระลึกครบอายุแปดสิบปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าและมีอักขระยันต์เหรียญหลวงพ่อเพชรนี่นับว่าหายากแทบจะไม่เคยเห็นการเคลื่อนไหวในตลาดพระเครื่องกันเท่าใดนัก และเหรียญสภาพสวยๆก็ไม่ค่อยปรากฏให้ชมมากนักเนื่องจากเจ้าของที่มีไว้บูชานั้นหวงแหนกันมากสำหรับราคาเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดนนทรีก็มีการเช่าหาหลักหลายๆหมื่นบาทขึ้นไป แล้วแต่การจะพิจารณาถึงความสมบูรณ์ของเหรียญเป็นหลักจัดเป็นพระเหรียญ rare item หายากอันดับที่ห้า อันดับที่สี่เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกรุ่นแรกสร้างปีพศสองพันสี่ ร้อยแปดสิบห้า ยุคสงครามอินโดจีน อันที่จริงแล้วเหรียญที่สร้างรูปเหมือนของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเป็นรุ่นแรกนั้นคือพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สร้างหอสวดมนต์เป็นทรงเหรียญหยดน้ำ แต่ที่ยกให้เหรียญปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เนื่องจากเป็นรูปทรงใบเสมาและมีรูปแบบที่สวยงาม โดยมีรูปเหมือนของหลวงพ่อจงนั่งขัดสมาธิอย่างลงตัว และที่สำคัญเหรียญรุ่นนี้ได้แจกให้กับทหารผ่านศึกที่ไปรบในสงครามเวียดนาม จนเป็นที่ประจักษ์กับเหล่าทหารมาแล้วว่าพุทธคุณสูงชนิดมหาอุดหยุดลูกปืน ฟันแทงไม่เข้า จนได้รับฉายาทหารผีฆ่าไม่ตาย สำหรับเหรียญรุ่นนี้หากมีเงินหลายๆหมื่นก็สามารถหาของแท้ๆสวยๆมาขึ้นคอบูชากันได้อยู่ จัดเป็น rare item ความหายากอันดับสี่ อันดับที่สาม เหรียญหลวงพ่อขัน วัดนกกระจาบ อำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อขัน วัดนกกระจาบนี้ หาสภาพสวยๆได้ยากมากๆ เป็นเหรียญรูปทรงใบเสมา ลายกนกอ่อนช้อยพลิ้วไหวสวยงามยิ่งนัก ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อขัน ด้านหน้ามีอักษรวัดนกกระจาบและอักขระยันต์ ที่สำคัญก็คือเหรียญนี้ไม่ได้มีห่วงในตัวเหรียญเอง ต้องทำห่วงต่างหากแล้วนำมาเชื่อมต่อกันทีละเหรียญเรียกว่าเหรียญห่วงเชื่อม ราคาหายาก สวยงามสมบูรณ์ก็หลักแสนขึ้นไปครับ จัดเป็น rare item หายากอันดับที่สาม เหรียญอันดับที่สอง เหรียญหลวงพ่อชม วัดพุทธไทยสวรรค์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นับว่าเป็นเหรียญหายากสุดๆไปเลย เรียกได้ว่าจะหาภาพชมอย่างยาก ไหนเลยจะมีบุญได้ชมเหรียญแท้ๆจริงๆ รูปแบบเป็นเหรียญใบเสมา และที่สำคัญเหรียญหลวงพ่อชม วัดพุทธไทยสวรรค์นี้ไม่มีอักษรภาษาไทยบนเหรียญให้เราได้อ่านกันเลย นอกจากเลขไทย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นอกนั้นเป็นอักขระยันต์ สมัยนี้ก็น้อยคนนักที่จะอ่านออก จึงเป็นเหรียญที่ว่าถ้าใครไม่ได้ศึกษาหรือรู้จักกันมาก่อน จะไม่รู้ว่าเป็นเหรียญรูปเหมือนของเกจิท่านใด สำหรับราคาการเช่าหาบูชานั้น ขึ้นอยู่กับความสวยสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหน หากสวยๆก็ต้องมีราคาหลักแสนกลางๆ ถึงจะเอาอยู่ครับ นับว่าเป็น rare item หายากอันดับที่สอง และอันดับสุดท้ายอันดับที่หนึ่งที่ครองแชมป์ตลอดกาลก็คือเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อกลั่นที่จัดสร้างขึ้นในปีพศสองพัน สี่ร้อยหกสิบเก้า ด้วยเทคโนโลยีในยุคนั้น พระเหรียญส่วนใหญ่จะจัดสร้างได้เฉพาะเหรียญกลมและเหรียญรูปไข่ แต่เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติเป็นเหรียญแรกที่จะสร้างและออกแบบเป็นรูปใบเสมา ซึ่งการตัดขอบนั้นจะทำได้ยากต้องใช้เลื่อยขอบเอาทีละเหรียญ และมีราคาในการเช่าบูชากันชนิดที่ว่าเป็นสิบล้านบาท ในสภาพที่คงความสวยงามสมบูรณ์มากที่สุด แน่นอนครับว่าต้องยกให้เป็น rare item พระเหรียญหายากอันดับหนึ่ง สรุปพระเหรียญหายากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ห้า อันดับก็คือ หนึ่ง เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า สอง เหรียญหลวงพ่อชมวัดพุทธไทยสวรรค์ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ สาม เหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สี่ เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ห้า เหรียญหลวงพ่อเพชรวัดดนทรีปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เหรียญห้าเบญจภาคีเป็นเหรียญที่ระลึกที่นักสะสมสายมูและผู้ที่ศรัทธารู้จักกันดี เพราะเป็นเหรียญที่จัดสร้างขึ้นในโอกาสสำคัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังปลุกเสก เหรียญเหล่านี้จึงไม่เพียงแต่เป็นเครื่องรางของขลัง แต่ยังเป็นหน้าประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่า สะท้อนความศรัทธาและความผูกพันของผู้คนที่มีต่อพระพุทธศาสนา และพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในแต่ละยุคแต่ละสมัยอีกด้วย ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ